สีหน้าของท่านเศรษฐพุฒิซึ่งเป็น ผู้ว่าแบงค์ชาติ ท่านเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ แล้วรัฐบาลประกาศแจกเงิน ให้กับกลุ่มอายุ 16 ถึง 20 ปี ตอนนี้ไอ้ 16เนี่ยมันเกินแล้ว มันเลย 18 ไปแล้วที่จะ มีสิทธิ์ที่ไปเลือกตั้งแล้ว นะคือนี่คือหวังผลประโยชน์ดูข่าววันนี้เยอะแยะหมด เยอะแยะหมดครับ ที่พูดถึงเรื่องการแจกเงินเนี่ยนะพูดถึงเรื่องการแจกเงิน ก็คือการแจกเงินให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง ให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงนะก็คือซื้อเสียงล่วงหน้าเอาพูดกันตรงๆซื้อเสียงล่วงหน้า ท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิท่านเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย ท่านก็บอกว่า รู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียดาย รู้สึกเป็นห่วงเสถียรภาพการคลัง นะหรือเงินที่ใช้ไปแจกหรือพักหนี้เกษตรกรหลายแสนล้านที่แจกออกไป ทั้งที่เงินคงคลังมันแทบจะไม่มีแล้ว เหลืออีกไม่กี่สตางค์แล้วสัก 2-3 แสนล้าน ไหนจะต้องมาจ่ายเงินเดือน ไหนจะต้องมาจ่ายเรื่องงบผูกพัน รัฐบาลนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับวินัยการเงินการคลัง ไม่คำนึงถึงเสถียรภาพ กับประเทศชาติเลย คนที่เป็นผู้ว่าแบงค์ชาติซึ่งเขามีความรู้เรื่องนี้ เขาก็คิดในมุมมองของเขาที่ผ่านการทำงานในธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกามาแล้ว ถ้ายังเป็นอย่างนี้บ้านเมืองเราจะไม่เหลืออะไร อาจจะเป็นเวเนซุเอลาต่อไปก็ได้นี่ผมบอกอย่างนี้ หรือจะเอากันให้สุดๆมา เอากันให้สุดๆไปเลยไหม นะหลายคนบอกบุญรวีกูเบื่อมากแล้ว เบื่อมากอยากให้รัฐบาลนี้ไปไวๆอะไรๆก็แย่ไปหมดตลาดเงียบมากหุ้นตกแล้วตกอีกนะมันจะชิบหายอยู่แล้ว ฉะนั้นคำตอบที่ให้ไปอาจจะออกแนวซาดิสที่เขาบอกนะ ที่เขาบอกอาจจะออกแนวซาดิสบอกให้เขาอยู่นานๆเอาให้ช้ำไปเลยเอาให้สุดๆไปเลยอะไรจะเกิดให้มันเกิดให้เศรษฐกิจมันล่มจมไปเลยพูดประชดนะ <laughs> เอาแนวซาดิสนะเอาให้มันล่มจมไปเลยไม่อย่างนั้นไม่มีบทเรียนให้คนที่เลือกคนพวกนี้ อย่าให้ทหารยึดอำนาจนะถ้าจะเปลี่ยนแปลงขอให้เปลี่ยนแปลงโดยการปฏิวัติโดยประชาชน ถ้าจะพูดอย่างไม่มีอคตินะพี่น้องทั้งหลาย ตั้งแต่พรรค แกนนำรัฐบาลเข้ามาเป็นรัฐบาล ทุกอย่างมีแต่แย่ลง จริงไหมจริง จริงไหมจริงมีแต่แย่ลงหรือคุณรวยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาบ้านเมืองปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมเพราะ ไอ้พรรคเผาไทยเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลชุดนี้มุ่งแต่แสวงประโยชน์อันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนของตัวเองเป็นหลัก คือการสร้างคะแนนนิยมไง เป้าหมายของเขาคืออะไร เป้าหมายของเขาคือจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเหมือนกับในอดีตที่ตัวเองตั้งรัฐบาลไทยรักไทย นะสสมาจากไหน เอามาจากนู่นพรรคนู่นพรรคนี้ซื้อมาจากพรรคนู่นพรรคนี้ให้เสรีธรรมยุบให้ความหวังใหม่ยุบพรรคแล้วก็ให้อะไรอ่ะเอามาจากพรรคชาติไทยก็มีชาติพัฒนาก็มี อะไรชาติไทยก็หยิบเข้ามาด้วยเต็มไปหมดจนได้ มาซึ่งคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง377 เสียง377 เสียงสูงที่สุดจนกระทั่งฝ่ายค้านคือประชาธิปัตย์ไม่มีเสียงพอที่จะซักฟอก ไม่มีเสียงพอที่จะซักฟอกเพราะในวันนั้นที่ไทยรักไทยครองอำนาจมันคือระบอบทักษิณ มันคือระบอบทักษิณตัวเองต้องไม่ถูกซักฟอก เขาจึงเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ถูกซักฟอกเพราะ เขาวางแผนไม่ให้ซักฟอกไงเหมือนกับคราวนี้ เขาวางแผนไม่ให้ซักฟอกเขาถึงบอกไงเขารู้ว่าพวกนี้ต้องการจะซักฟอกนายกรัฐมนตรีกระทบชิ่งไปถึงนายทักษิณนะแล้วก็นายวันนอร์ก็รับลูกมาเลยว่าจะกล่าวถึงคนนอกไม่ได้ถ้ากล่าวถึงคนนอกจะไม่อนุญาตให้เอาญัตตินี้เข้าสภาเมื่อสภาไม่ยอมแล้วก็โยนลูกไปให้เลขาธิการสภาบอกว่าวันจันทร์ที่17นี้ ถ้าไม่เปลี่ยนญัตติเอาชื่อทักษิณออกจะไม่ให้อภิปรายก็จะดู พรรคประชาชนเขาไม่ออกเขาไม่เอาออกนะเมื่อเขาไม่เอาออกมันก็ไม่สามารถจะซักฟอกได้และไม่สามารถจะเป็นประโยชน์กับประชาชนได้มันเป็นประโยชน์อย่างเดียวคือเป็นประโยชน์กับทักษิณไงคุณจะเอาอย่างนี้ไหมประเทศชาติจะเอาอย่างนี้ไหมคุณวันนอร์จะเอาอย่างนี้ไหมนะจะเอาอย่างนี้ไหม นะเป้าหมายคุณเป็นอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหม เขาไม่แตะต้องลูกสาวเขาตัวเขาเนี่ยไม่เคยถูกแตะต้องแล้วนี่ลูกสาวสุดที่รักเป็นนายกรัฐมนตรีเขาไม่ยอมยุบสภาก็ยุบฉะนั้นแนวโน้มในการยุบสภาเนี่ยมันเกิดขึ้น 100% เร็วๆนี้แหละผมจะบอกให้